เคยสงสัยกันไหมครับ ชีวิตของคนเรานั้น แท้จริงแล้ว ต้องการอะไร สวัสดีครับ ผมชื่อหมานครับ แต่ชีวิตผมนั้น ไม่หมานเหมือนชื่อสักเท่าไหร่ครับ
คุณตาครับ ทำไมคุณตาอ่านหนังสือแล้วดูมีความสุขจังเลยครับ
โอ้หลานเอ้ย ก็เนื้อหาในหนังสือ มันทำให้ตามีความสุขทำให้ตาหัวเราะ ตาก็ต้องมีความสุขสิหลานเอ้ย สิ่งไหนที่ทำให้เองมีความสุข เองก็ต้องอยากอยู่กับมัน ใช่ไหมล่ะ หลานเอ้ย
ที่คุณตาพูดมาก็จริงครับ จากเรื่องราวชีวิตของผมที่ผ่านมา ตอนที่ผมต้องเดินออกจากโรงเรียน ในวันที่ครอบครัวผมนั้น กำลังลำบาก ในวันที่ผมนั้นต้องเลิกกับแฟน ที่คบกันมาเกือบ7 ปี ได้จบลง
จักสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดให้เจ้าบ่ไป จักสิดึงจั่งใด
แต่ก็ยังมีความโชคดีของผมนะครับ ที่ยังเหลือสิ่งหนึ่งที่พอจะทำให้ผมมีความสุขและยิ้มได้ คือการได้เรียนที่สกร.
นักศึกษาทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่านนะคะ ก็สกรตำบลโคกพระนะคะ ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ ภาคเรียนนี้ก็เป็นภาคเรียนที่1ทับปีการศึกษา 2567 นะคะ คุณครูชื่อครูกนกพรจำรัสศรีนะคะ ชื่อเล่นครูเมย์ค่ะ
ส่วนครูนะคะ ชื่อนางสาวสิริวรรณบุญคล้ายค่ะ เรียกครูตาลก็ได้นะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูก็อยากทราบชื่อนักศึกษานะคะ ให้แนะนำตัวก่อนอ่ะ
ชื่อดาหวันทับทิม ชื่อเล่นชื่อหญิงค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสมจิตดวงจันโคตรชื่อเล่นชื่อกุ้งค่ะ
ผมชื่อ
ตกใจหมดเลย
นายณัฐพร นาวังจันทร์ชื่อเล่นชื่อบอมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพงษ์แสนทวีสุขครับ ชื่อเล่นชื่อว่าหมานครับ
ชื่อว่าหมาน
วันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชาเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางการดำรงชีวิต อยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ครอบครัว ระดับชุมชน ถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาหรือบริหารประเทศ ให้ดำรงชีวิตอยู่ในสายกลาง ซึ่งหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีทั้งหมด 3 ห่วง 2 เงื่อนไข นักศึกษาทราบไหมคะว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยคืออะไร
คือกรอบแนวคิดที่ทำให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ครับ
ตบมือให้เพื่อนเลยค่ะ
ค่ะแล้วทราบไหมคะว่าคำว่าพอเพียงเนี่ยคืออะไร หมานตอบค่ะ
คือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลางครับ
ถูกต้องนะคะที่หมานตอบไปเมื่อกี้นะคะสักครู่นี้ก็ความพอเพียงก็คือการดำรงชีวิตแบบทางสายกลางโดยตั้งอยู่บนหลักสำคัญ3ประการก็คือความพอประมาณความมีเหตุผลและก็การมีภูมิคุ้มกันที่ดีค่ะ
นักศึกษาทราบไหมคะว่า2เงื่อนไขได้แก่อะไรบ้าง
สองเงื่อนไขคือเงื่อนไขคุณธรรม แล้วก็เงื่อนไขความรู้ค่ะ
เก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะตั้งใจมาเยี่ยมนะคะหลานของคุณยาย
ครูครับสวัสดีครับ
หมานสบายดีไหมทำไมช่วงนี้ไม่ไปควบกลุ่มละลูก
ไม่มีอะไรครับครูช่วงนี้ผมแค่เข้างานใหม่ครับยังไม่สามารถลางานได้แต่ผมก็ยังอยากได้วุฒิอยู่นะครับครูผมต้องทำยังไงบ้างครับ
เอาอย่างนี้นะคะใน Facebook เราจะมีห้องเรียนออนไลน์นะคะที่เป็นระบบช่วยเหลือผู้เรียนบทเรียนนะคะสามารถเข้าไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็ส่งงานกับครูก็ได้ครูก็มีหนังสือเกี่ยวกับการเกษตร
ที่แท้จริงแล้วสิ่งที่ผมตามหานั้น ไม่ใช่การที่จะเป็นที่หนึ่ง ไม่ใช่การที่จะเป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคม แต่เป็นเพียงคนรอบข้าง ที่ได้มอบความหมายของสิ่งที่เรียกว่าความสุขให้กับผม ผมไม่จำเป็นต้องเรียนโรงเรียนที่มีชื่อเสียง แต่ผมก็มีความสุขได้ครับขอบคุณสกร.ที่ได้มอบโอกาสและความสุขให้กับผม และนี่แหละครับความหมายของคำว่าเรียนดี มีความสุขสำหรับผม